อะไร
อันนี้เราไม่ได้แยกออกหรอ
อ๋อมันก็มีปนไปมั่งแหละครับ
ช่างแล้วเนาะ
ช่างแล้วครับ
ช่างกระดานครับ นะโลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ครับ 5 โลครึ่งครับ
ฮะ ฮะ
โล
โล ไม่อย่าได้ขายไง
3 3 3 2
ฮะ มันไม่แน่นอนเนาะ มันแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วตัวเล็กตัวใหญ่
ปล่อยดิมึงปล่อยดิ หมดละ
นั้นตายอ่ะ นะครับ สนใจปูนะครับ สนใจปูก็มานะครับปูมาตัวใหญ่
สนปูก็มาไม่สนก็ต้องมา
ๆปูสดๆของเรานะครับมีขายทุกวันนะครับ
ก็ต้องมาไม่สนก็ต้องมานะครับ
มีขายทุกวันนะครับม้าลายตัวใหญ่ๆ ครับตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้ย
โอเคครับ อันนี้5 โลเป๊ะครับ อันนี้โลไป โล7
นะครับมา เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับสนใจปูสดนะครับร้านปูเป้ Channel
ปูเป้ Channel
นะครับสนใจนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ มาเลยมีขายทุกวัน ร้านอยู่ที่โค้งปราบเซียน
หนองกระจง
นะครับ เขาเรียกโค้งอะไรนะ
ผม
ฮะ โค้งสารศาลาแดงโค้งเจริญเหรอ โค้งยิ่งเจริญเหรอ นะครับมีขายทุกวันนะครับติดต่อ ร้านปูเป้นะครับ ไหวเปล่า
ผมไม่ไหวหรอก
แอร์เนี่ย
อันนี้ของข่อย
ฮะ
ของข่อย
ของคอยอีกแล้ว ของคอยของคอย
ของข่อยเขาบ้าน
ของอ้ายบ่มีบ่
บิน
บินเอาบินด้วย
โค้งออกไปเลยตามเป็นโค้ง
ตามไปที่โค้งนะครับเดี๋ยวพาไปที่โค้ง <laughs> ร้านเจ๊ปุ๊ปูเป้นะครับถามหาได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง อันนี้ไม่มีเบอร์โทรหรอ
ไม่มี
บอกผ่านให้บอกผ่าน
จำเบอร์ไม่ได้
โอ้ยรอจำเบอร์เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างดีกว่านะครับปูม้าสดๆนะครับนี่ นะครับมีขายทุกวันร้านอยู่ที่โค้ง ยิ่งเจริญนะครับ ร้านเจ๊ปุ๊ปูเป้นะครับ กับบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศด้านหน้า
แต้มตัว 8 ครึ่งฟรี8 ครึ่ง ที่เหลือใส่ถุงเดียวเทเลยอ่ะ จ้า จะรีบไหม น้ำจาก อะไรวะ ยังไงวะ
ในตักยบตัก
8 โล ไป กั้ง อะไรวะ โอ้ไม่ใช่
<laughs> วางปูหนีบเด้อ
ไอ้หนีบแล้วไปมันทิ้งนะ
ฮะ
มันทิ้งเลย
เด้อ อันนี้ของใคร ฮะ
แกโอนะแกโอ
เด้ยเมียรักตายเลยอย่างงี้ฮะ เมียรักตายเลย
มีเมีย
นี่ไม่มีเมียก็ไปโลเดียวพอคนเดียว
มีแต่ลูก
มีแต่ลูก
มีลูก
อย่างงั้นก็เอาไปเลี้ยงลูก เลย เอา